สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้พามาดูต้นมะเขือนะคะ ปลูกในถุงแบบนี้ ก็สามารถเติบโตได้นะคะ แต่ว่ามะเขือนะคะ โตช้าต้นเล็กแบบนี้นะคะ มีวิธีบำรุงง่าย ๆนะคะ ให้มะเขือของเรานะคะ เจริญเติบโตนะคะ ติดดอกออกผลให้ได้เก็บกินกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นมะเขือเปราะนะคะ ต้นเล็กๆก็เป็นมะเขือเปราะเหมือนกันค่ะ มะเขือเจ้าพระยานะคะ เดี๋ยวตามไปดูสูตรง่ายๆที่แม่ไหมจะทำบำรุงในวันนี้เลยนะคะ สูตรวันนี้แม่ไหมก็จะใช้น้ำซาวข้าวนะคะ ในน้ำซาวข้าวมีวิตามินต่างๆ มากมายสามารถบำรุงต้นพืชได้ แล้วก็ผสมผงชูรสนะคะ 1 ช้อนชา จากนั้นก็นำมาราดรดที่ต้นมะเขือได้เลย สูตรนี้ควรใช้สัปดาห์ละ 2 ครั้งนะคะ ในการบำรุงเพียงเท่านี้นะคะ ต้นมะเขือของเราก็จะเจริญเติบโตอย่างแน่นอนเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ สูตรง่ายๆ ในการบำรุงต้นมะเขือ ต่อไปนี้อย่าทิ้งน้ำซาวข้าวนะคะ มีประโยชน์